ค่ะ
ทีนี้กลางกลางเดือนหน้านะครับกลางเดือนมกราคมเนี่ยเอเชียนคัพมาแล้วนะก็คือหลังจากเตะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นหนึ่งมกราคมเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะเข้าสู่เอเชียนคัพ
เราจะได้ดูไหมอ่ะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้
ก็ในเรื่องลิขสิทธิ์คือคือเอเชียนคัพเนี่ยไม่ได้มันไม่ได้เป็นรายการกีฬาที่อยู่ในกฎ must have ของทางกสทช
ใช่
อ่า
นะฮะไม่ใช่หนึ่งในเจ็ดรายการกีฬาที่ที่ที่อยู่ในกฎนี้ซึ่งทำให้ภาครัฐไม่สามารถลงมาช่วยเหลือในการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้
ค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีหน้าที่แค่เป็นตัวกลางในการเจรจา คือตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นทางเอกชนนะที่จะมีเจ้าไหนสนใจอยากจะซื้อลิขสิทธิ์ไหมมันติดข้อจำกัดเล็กน้อยอ่ะเพราะว่าตัวรายการเขาจะจะอยากจะขายเป็นแพ็ค
อืม อืม
ทั้งทัวร์นาเมนต์แต่ว่า
อ่ะ
ใครเป็นเอกชนที่ไปลงทุนเนี่ยเขาก็อยากจะถ่ายแค่เฉพาะขอถ่ายเฉพาะทีมชาติไทยลงเตะได้ไหมอ่ะ
อ่า
คือเขาเขาคงไม่ขายหรอกฮะเพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้ายไง
เขาต้องขายทั้งแพ็คถูกไหมอืมขายทั้งแพ็คขายทั้งแพ็คก็คือ
ใช่เขาต้องขายทั้งแพ็ค
อืม
ขายทุกขายทุกเกมทุกแมตช์อย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็
ค่ะ มันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่อีกแหละอืมแล้วพอมันไม่มีรัฐมาช่วยในการคุยหรือว่าเจรจาต่อรองอย่างเงี้ย
มันเงินก้อนใหญ่ใช่ไหม ใช่กรณีนี้เคยเกิดขึ้นมาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเหมือนกันนะครับเป็นฟุตบอลอาเซียนคัพ
เออ อ่า ข่าวดังเหมือนกันปี
ใช่
ที่ตอนนั้นก็ต้องมีทางคุณน็อตเขาเข้ามาตอนนั้นเป็น
ที่แล้ว น็อตกองสลากพลัส
คนน็อกสลัก
กองสลากพลัส
เหรอ
พัด
ตอนนี้เป็นอะไรลอตเตอรี่พลัสหรืออะไรอ่ะใช่ไหมหรือเปล่าเปลี่ยนชื่อแล้วหรือไง
คือ อืมคือเรื่องจำกันได้เนี่ยนะฮะทีมชาติไทยเตะไปแล้วสองแมตช์เนี่ยคนไทยต้องดูลิงก์เถื่อนนะครับ
อืม
สองแมตช์แรกอ๋อไม่ได้ดูตั้งแต่แรกด้วยใช่ไหม
สองแมตช์แรกอะใช่ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกด้วยนะ
ไม่ทันไงมาไม่ทันเออ
ต้องดูช่องทางธรรมชาติเอาอ่ะ
ใช่นะฮะสองแมตช์แรกเนี่ยเราต้องเอ่อกระเสือกกระสนหาดูลิงก์เถื่อนนะซึ่ง
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
ลิงก์เถื่อนก็แน่นอนว่าติดติดหลุดหลุดสะดุดภาพไม่คมชัด
อืมก็
นะฮะ
อืม
ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วลิงก์เถื่อน
แล้วแล้วถ้าบอกว่าเอออ่ะ
ชื่อก็แบบว่าดูไม่น่าคาดหวังอยู่แล้ว
ใช่แล้วถ้าบอกว่าอาเซียนคัพในครั้งนั้นเนี่ยมันใกล้กับฟุตบอลโลก
เออ
ใช
อ่า
นะฮะดราม่านะเพราะหลายคนมองว่าฟุตบอลโลกทำไมคุณซื้อได้
่ เออ
เออ
ทำไมอาเซียนคัพที่ทีมชาติไทยเตะคุณ
มัน
ไม่ซื้อ
ซื้อไม่ได้
เออก็เนี่ย
ล่ะอืม
เออ
มันเรื่องกฎ must have เนี่ยแล้วการลงทุนของเอกชนมันแล้วทุกวันนี้มันก็อ่าลงทุนแล้วมันมันมองไม่เห็นตัวเลขกำไรนี่มัน
ผลตอบแทนอ่ะ เออผล
ใช่
ก็ลงทุนยากนะ
ตอบแทนมันไม่ได้
อืม
คราวคราวที่แล้ว
หวือหวา
ปีแล้วที่คุณน้อยเขาก็ทุ่มเงินหกสิบเจ็ดล้านแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมาแล้วก็ให้ทางช่องเก้า เอ็ม คอต เอช ดี
ค่ะเป็นคน
ครับ
ดำเนินการถ่ายทอดสด
ถ่ายทอด อืม
ก็ทางผู้ว่า
อืม
<coughs> ขออภัยครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดรก้องศักดิ์ยอดมณีก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันอยู่แต่ว่าก็ยังบอกเต็มยังไม่ได้ยืนยังยืนยันอะไรไม่ได้ว่าเป็นยังไงก็ต้องอยู่ที่เอกชนด้วยถ้ามีเอกชนสนับสนุนแล้วก็จับมือทางสถานีทีสปอร์ตอย่างเนี้ยนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีกกทไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงนะครับกฎกสทชก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้มีการปลดล็อกอะไรไงมันก็ยังอยู่ในกติกาเดิมอ่ะการเข้าไปของกกทเองก็ต้องระมัดระวังสถานีทีสปอร์ตเนี่ยอยู่ในการดูแลของกกทก็โดนจำกัดด้วยเงื่อนไขต่างๆดังนั้นหากเอกชนหากเอกชนสนใจจะซื้อก็ต้องเปิดทางให้ทางเอกชนก่อนแล้วก็ถามว่าเท่าที่ทราบเนี่ยมีใครแสดงความสนใจจะซื้อไหมท่านผู้ว่า
อืม อ่าจับมือกับสถานี อ่ามันก็เป็นเรื่องดี อืม
นะดร.ก้องศักดิ์ก็บอกว่าก็มีการพูดถึงราคาว่าเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าส่วนตัวก็ไม่รู้ว่ามีเจ้าไหนกำลังคุยนะถึงตอนนี้ก็ใกล้แข่งเต็มทีแล้วอืมท่านก็คงจะอยากจะอยากจะเห็นข้อเสนอแบบจริงจังเหมือนกันแหละยอมรับว่ายังไม่มีความชัดเจนแต่
อืม
อืม
กกท.ก็ให้ทีมงานที่เกี่ยวข้องจับตาดูว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะฮะดูความเป็นไปได้ต่างๆซึ่งหากหลังปีใหม่แล้วยังไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ก็ต้องมาพิจารณารวมทั้งหารือกับสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยอืมนะแล้วก็เมื่อถามว่าแฟนบอลชาวไทยเนี่ย
อืม
จะมีโอกาสได้ดูรายการนี้ไหมอะท่านนะครับ
อืม
อ่าดร.ก้องศักดิ์ก็บอกว่าก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ แหละราคาที่แจ้งมาเนี่ยก็ยังแพงไปสำหรับภาครัฐ
ครับ
ก็ให้ไปต่อรองว่าถ้าเป็นทีวีช่องของภาครัฐเข้ามาจะให้ราคาได้แค่ไหนจะได้ไปหา partner มาช่วยลงทุนคือหลักการก็มีอยู่ไม่อยากใช้เงินกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติไปลงกับตรงนี้ทั้งหมดเพราะว่าเงินส่วนนั้นตามหลักการแล้วมันต้องนำมาใช้พัฒนากีฬาเป็นหลัก
ใช่
ใช่ไหม
อืมนะฮะ
อืม
อ่า
คือถ้าถ้าจะให้ออกแบบช่วยนิดๆหน่อยๆช่วยได้แหละแต่ถ้าจะให้จะจะให้เป็นองค์กรหลักในการออกให้ทั้งหมด
ใช่มันมันไม่ได้
มันคงยากนะฮะเพราะมันจะมีผลต่อการเอางบตรงเนี้ยไปช่วยพัฒนาศักยภาพนักกีฬาไทยในทุกๆประเภทด้วย
อืมเราไม่แน่ใจว่ามันจะเรื่องผิดหลักวัตถุประสงค์อะไรด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ อืมนะฮะ
เออมันเป็น
อืม
ก็บริษัทที่ดูแลด้านสิทธิประโยชน์ของ
ก็
เอ เอฟ ซี เนี่ยเจ้าของรายการเนี้ยก็คือทางเอเชียฟุตบอลกรุ๊ปจากประเทศกาตาร์เขาก็มีติดต่อบริษัทเอกชนไทยมาเหมือนกันแหละ
ครับ
ค่ะ
สองสาม เจ้าแต่ฝั่งไทยก็เนี่ยอย่างที่บอกข้อจำกัดมันมีหลายอย่างนะ
อืม
อืม
ก็ คือจะซื้อเนี่ยก็โหถ่ายได้แค่สามนัดไทยเตะแค่สามนัดเปล่าวันนี้แล้วเกิดตก
อืม
อืม
รอบไปทำไงอ่ะคนก็ไม่ดูแล้วอะไรเงี้ย
ไม่คุ้มอ่ะอืม
ใช่ คือเอาเอาเข้าจริงแล้วในแมตช์อื่นเนี่ย ถามว่าผมจะดูไหมผมดูนะ แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เขาจะดูหรือเป
คน
เขาเ
ล่า
อ่าตรงนี้
ขาจะเชียร์แค่แบบทีม
อย่างเราเนี่ยมันดูใช่ไหมเออแต่ว่า
อืม
เออ
คนอื่นไงคนไทยประชาชนทั่วไปเขาจะเชียร์แต่ของของไทยอย่างเดียว
เพราะมันวัดกันด้วยเรตติ้งอยู่แล้วมันมีตัวเลข
อืม ใช่
อืม
บอกอยู่แล้วว่าเกมไหนที่ไม่มีไทยเตะก็แน่นอนว่าเรตติ้งมัน
อืม
ตกกว่า
มันก็ไม่คุ้มกับการลงทุนนะก็ไทยอยู่กับคีร์กิสถานจะลงเตะนัดแรกก็คือสิบหกมกราคมแล้วนะ
อืม
ครับ
คีร์กิสถานโอมานซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
อืม
โอ้ยสิบหกมกราคมแล้วอะใกล้แล้วอะยังลิขทรงลิขสิทธิ์ยังไม่รู้
แต่ ผมว่า น่าจะได้เตะมากกว่าสามนัดแหละ
อืม
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
พี่ว่าเข้านะ
ขอขอขอมีแค่สี่แต้มอ่ะ ผมว่าสี่แต้มน่าจะเพียงพอต่อการเข้ารอบได้
อืม
อืม
นะสองแมตช์แรกนะที่เราเจอกับ
อ่ะก็เอาไงดีอะ
งานที่ไม่หนักมากนะน่าจะมีสี่แต้มได้ ก่อนที่จะไปเจอกับซาอุดิอาระเบีย
โอ้โห
ช่องทางธรรมชาติไหม
ช่องทางธรรมชาติเนี่ยนะฮะยิ่งทีมชาติไทยเตะเนี่ยนะ
เราก็แนะนำคุณผู้ชมออกอากาศ
ก็ถ้าเกิดมันไม่มี
คนดูกันเยอะแย่งดูกันเยอะนี่คือโอ้โหคือสัญญาณเนี่ยคือไม่เสถียรแน่นอน
คราวนี้แหละสัญญาณแบบโอ้โหภาพนี่มัวเลยอะ
เออแบบ สุพนัทกำลังง้างจะยิงแล้ว
กระตุก
หมุนหมุนหมุนเงี้ย
หมุนหมุนนะอย่างนั้นนะ
ยุ่งเลยนะ
ยุ่งเลย
เออ
อ่ะก็เราก็
อืม
อยากอยากได้ดู
อยากได้ด
อยากได้ดู
ู แบบถูกลิขสิทธิ์นะฮะก็
ใช
เออ
หวังหน่ว่ยงานเอกชนหลายๆแห่งนะ
แล้วต้องพูดยังไงอะอยากจะวอนขอความเมตตาว่าซื้อเถอะค่ะเงี้ยเหรอ
คือก็ หรือไม่งั้นเนี่ยจับกลุ่มกันลงขันก็ได้
ลงขัน ลงขัน
เออ
นะฮะมันนานๆมันจะเห็นทีนะครับทีมชาติไทยไปเตะเอเชียนคัพ
เออต้องใช้วิธีลงขัน
ใช
ในรอบสุดท้ายแบบนี้สี่
่
อืม
ปีมีครั้งเดียว
เออ
เออนะฮะ
อืม
บางครั้งเราก็ไม่ได้ไปรอบสุดท้ายก็มีเหมือนกันนะอันเนี้
อืม
อืม
ยเราได้ไปรอบสุดท้ายก็อยากจะเห็นทีมชาติไทยไปเตะกับทีมชั้นนำของเอเชียนะครับ
อ่ะ
นะ
อ่านะ
อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา